สวัสดีทุกคนครับสำหรับใครที่ติดปัญหาการติดตั้ง Windows สิบเอ็ด นะครับ วิธีนี้ไม่ต้องต่ออินเทอร์เน็ตนะครับ ไม่ต้องมี User Microsoft หรือว่า Hotmail ใดๆทั้งสิ้นนะครับผม ก็เริ่มแรกนะครับเพื่อนๆติดตั้ง Windows เข้ามาปกติครับ พอถึงหน้า Sign in Let's add your Microsoft account นะครับ ให้เพื่อนๆทำการกด Shift เอฟ สิบ ที่คีย์บอร์ดนะครับผม จากนั้นโปรแกรมนะครับจะเด้งหน้าต่าง Command Prompt ขึ้นมาแบบนี้นะครับ ให้เพื่อนๆพิมพ์โค้ดนี้เข้าไปครับผม O O B E backslash bypass N R O นะครับผม พิมพ์โค้ดนี้เข้าไปเลย จากนั้นกด enter หนึ่งครั้งนะครับ Windows จะทำการ restart ตัวเองหนึ่งรอบนะครับผม จากนั้นก็จะเข้าสู่การติดตั้งปกติครับผมให้เลือก United Kingdom นะครับ แล้วก็กด yes นะครับ เข้าสู่การติดตั้งปกติ จากนั้นจะมาสู่หน้านี้ครับ หน้าทำการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตนะครับ จะสังเกตว่าด้านล่างนะครับ ตรงนี้จะมีคำสั่งขึ้นมานะครับ I don't have internet นะครับ ให้เพื่อนๆกดเลือกตัวนี้นะครับ จากนั้นโปรแกรมก็จะเข้าสู่หน้านี้ครับผม ให้เพื่อนๆกดที่ continue with limited setup ก็จะเป็นการเพิ่ม user แบบ local นะครับ ไม่ต้องมีอินเทอร์เน็ตนะครับทำการติดตั้ง Windows ตามปกติครับผม จบเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ